สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สอง สาม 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 สาม
กลับมาในช่วงที่ สาม ของรายการท้าชนก้นครัว กับศึกชิงตะหลิวทองคำแห่งตลาดโพธาราม จังหวัดราชบุรี กับโจทย์วัตถุดิบหลักเต้าหู้ดำ ซึ่งทั้งสองทีมก็ได้เลือกปรุงเมนูคั่วกลิ้งเต้าหู้ดำและแกงเขียวหวานเต้าหู้ดำ ทีมใดจะคว้าตะหลิวทองคำไปครอง ไปติดตามชมกันเลยครับ
เย้ กลับมาแล้วนะคะ กับท้าชนก้นครัวนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะแกนเออเราไม่ได้มาแข่งตะกร้อกันค่ะคุณ
ครับ เอาละครับบรรยากาศข้างหน้ามันได้มากเลย
ได้มากเลยใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้นะคะ
ใช่
เรามาอยู่กันที่ลานประลองแล้วนั่นเองนะคะ
ครับ
ที่ตลาดโพธารามค่ะ
ครับ จริงปะ
จริงจ้า
เฮ้ย
เอาล่ะ แต่ว่าตอนนี้ก่อนที่เราจะได้ไปดูการแข่งขันเนี่ยนะคะ เราต้องมาทำความรู้จักค่ะ แล้วก็มาเจอ
ครับ
กับผู้เข้าแข่งขันแบบตัวเป็นๆก่อนละกันนะคะ
อ่ะ
ต้อนรับทั้งสองทีมนะคะ ฝั่งของกุ๊กไก่ค่ะ เจอิมนั่นเองนะคะเชิญเลยนี่ค่ะ
yeah
เชิญเจอิมนะคะ แล้วก็คุณผู้ช่วยของเราด้วยนั่นเองนะคะทั้งสองท่านเลยนะคะ เชิญด้านหน้าเลยค่ะ
โอเค ฝั่งผมบ้างฝั่งผมบ้าง
ฝั่งคุณ
อ่าฝั่งนี้นะครับพี่ชนิดครับกับพี่เก่งนะฮะเชิญครับเย้
เชิญเลยค่ะนี่
นี่เห็นไหมเห็นไหม
โอ๊ย
active บอกแล้วเลยว่า active มาก
เจอิมเราอย่าไปยอมค่ะฝั่งนู้นเขาดู
เออ
active มากเลย วันนี้ค่ะ เจอิมเราจะเอาเมนูอะไรมาสู้กับฝั่งนู้นคะ
แกงเขียวหวานเต้าหู้ดำ
เออ
เน
เป็นยังไงล่ะ
่
สูตรเด็ดของเราวันนี้นี่ถ้าเกิดชาวตลาดโพธารามได้ทานไปแล้วเนี่ย เขาจะรู้สึกยังไงคะ
สูตรเด็ดก็คือเต้าหู้ดำของโพธาราม เป็นที่หนึ่งของโพธารามกินแล้วสุขภาพดี
กินแล้วสุขภาพดีที่สำคัญนะ ถ้าเกิดผ่านฝีมือของเจอิมรับรองนะคะว่าเด็ดอย่างแน่นอน
โอ้ยไม่ยอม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 
ฝั่งคุณล่ะ ฝั่งคุณมีอะไรมาสู้
ฝั่งผมไม่ยอมเหมือนกันครับพี่ชนิดครับนอกจากจะเป็นดีเจประจำแถบนี้แล้ว
โพ โพธาราม
อ่า
พี่ชานิดคุมหมด
ใช่นอกจากจะเปิดเพลงแบบเพราะๆให้วัยรุ่นให้ชาวโพธารามได้ฟังแล้วนี่
ครับ
ทำกับข้าวยังอร่อยด้วยวันนี้มาในเมนูอะไรครับพี่
วันนี้เรามาในเมนูของคั่วกลิ้งเต้าหู้ดำค่ะ
เออ
เอ๊ร้อยร้อยร้อยคั่วกิ้งคั่วกิ้ง
คั่วกลิ้งเต้าหู้ดำของคุณเนี่ยเป็นดีเจแต่อยากจะบอกนะเจอิมของกุ๊กไก่เนี่ยนะคะมีหม้อที่ไหนมีเจอิมที่นั่นจริงๆ
อ่า มั่นใจทีม ทำไมครับ
ทั่วโพธารามเนี่ยเจอิมไปมาหมดแล้วทุกย่านน้ำใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
งานไหนงานนั้นต้องมีเจอิม
งานไหนงานนั้นถูกต้อง
นี่งานไหนที่ไม่มีเจอิมถือว่าไม่ได้จัดงานขึ้นมาจริงๆเออ
ถูกต้อง ทั้งเทศบาลทั้งอำเภอต้องมีเจ๊อิ่มที่ตรงนั้น
เออเอาเด้เป็นไงอ่ะ
อ่า เออแต่ผมเชื่อผมเชื่ออย่างหนึ่งผมเชื่ออย่างหนึ่งผมเป็นคนเล่นดนตรีใช่ป่ะผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าคนที่มีเสียงดนตรีในหัวใจเนี่ย
ค่ะ อ่าอ่าอ่า
มันจะทำให้แบบว่าทุกๆอย่างก็แบบว่า นำเสนอออกมาได้อย่างสวยงาม
สวยงาม
อ่าไม่ว่าจะทำอะไรการพูดการจาก็สวยงามหน้าตาก็สวยเห็นไหม
เดี๋ยว แปลว่าตอนนี้เนี่ยตอนนี้เขาเรียกว่ามีแต่เรื่องราวของฝีปากการพูดแต่ฝีมือยังไม่ได้โชว์กันให้งั้นตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ทั้งสองทีมนะคะไปประจำที่กันก่อนเลยค่ะ
อ่า อ่าเชิญครับ
ไปเลย
เออ
เอาล่ะแต่ว่าก่อนที่เราจะทำการแข่งขันกันเนี่ยนะคะอย่างที่บอกนะคะว่าการทำอาหารเนี่ยมันต้องผ่านหลากหลายกรรมวิธีใช่ไหมคุณ
ครับ ครับผม
แล้ววันนี้นะคะ
นี่คุณเหมือนไปทำอาหารมาแล้วเลยนะครับเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เหมือนอยู่ในครัวมากเลยเนี่ย
อ๋อดิฉันนี่เป็นแบบว่าแม่สีเรือน
อ๋อแม่สีเรือนนะครับ
ดูจากสีหน้าแววตาดิฉันมีเสน่ห์ปลายจวักนะคะคุณ
โอ้ครับเชื่อเชื่อครับเชื่อ
แต่ว่านี่เลยการที่เราทำอาหารให้อร่อยนะคะมันต้องขึ้นอยู่กับกรรมวิธีต่างๆแล้ววันนี้นะคะเราก็มี
ครับ อ่า
World Gas ค่ะคุณ
อ่า
นี่อยากจะบอกเลยนะคะด้านหลังนี้นะคะจะทำให้การหุงต้ม
ขาดไม่ได้ขาดไม่ได้
การหุงต้มนี่ง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วก็อาหารอร่อย
ต้มผัดแกงทอดอะไรก็แล้วแต่
ได้หมดเลย
ต้องใช้อยู่แล้ว
ใช่แล้วนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยสองเมนูของเราเองนะคะที่น่ารับประทานมากๆแล้วก็มีวัตถุดิบค่ะเป็นเต้าหู้ดำ
ครับ อ่า
คุณเคยทานไหมเต้าหู้ดำเอาจริงๆห้ามโกหก
ก็มีไปชิมชิมมาแล้ว
ชิมๆมาแล้วด้วย
ใช่ชิมชิมมาแล้ว
เป็นไงบ้างรสชาติ
เฮ้ยอร่อยอร่อยครับ
อร่อยใช่ไหม
ใช่เหมือนกินเหมือนเหมือนแบบว่าเหมือนกินเนื้อสัตว์เลย
อ๋อแต่มีประโยชน์ใช่ไหมแต่กุ๊กไก่ยังไม่เคยทานเต้าหู้ดำเลยเขาบอกว่าเต้าหู้ดำเป็นของขึ้นชื่อที่นี่
แต่มีประโยชน์กว่า ใช่ อืม
วันนี้เนี่ยได้มาทานแน่นอนสองเมนูนะคะ
ใช่
และทั้งสองทีมของเราพร้อมสำหรับการแข่งขันแล้วด้วย
อ่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามานับถอยหลังพร้อมกันห้า
ห้า สี่
สี่
สามสองหนึ่ง
สาม สอง หนึ่งลุ
วู้ฮู้
ยไปเลยค่ะ
พอสิ้นเสียงการให้สัญญาณท้าชน ทั้งสองทีมก็เริ่มลงมือปรุงเมนู มาดูกันที่ทีมแรกพี่ชานิด ในเมนูคั่วกลิ้งเต้าหู้ดำ เริ่มด้วยเต้าหู้ดำ หมูสับ น้ำมัน น้ำปลา น้ำตาล น้ำมันหอย พริกแกงตำมือ ที่มีส่วนผสมของพริกชี้ฟ้า ข่า ตะไคร้ ผิวมะกรูด โรยหน้าด้วยพริกชี้ฟ้า และใบมะกรูดซอยเป็นอันเสร็จ ส่วนทางด้านทีมของเจ๊อิม ในเมนูแกงเขียวหวานเต้าหู้ดำ เริ่มด้วยเต้าหู้ดำ อกไก่ พริกแกงเขียวหวาน พริกแกงแดง มะเขือเปราะ มะเขือพวง ใบโหระพา พริกชี้ฟ้า เกลือ น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ และกะทิคั้นสด
ส่วนประกอบอะไรบ้าง
ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ผมบอกได้คำเดียวว่ามันมากเลยครับ
ทำไมคะ
ไม่หั่นแล้วเสียเวลา
จริงเหรอทำอะไรอ่ะ
ใช้แบบว่า The Style เลยนะฮะ
คืออะไรคะคุณ
บี้ครับ
บี้โอ้โหเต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 
ครับ <laughs>
บี้เต้าหู้เลยเหรอ
ทำไม ใช่ครับทำไมทำไมถึงทำไมถึงต้องบี้ครับ
เพราะว่าเป็นเมนูคั่วกลิ้งไงคะ
อ่า
อื
อ๋อ
ม
คั่วกลิ้งทำไมเราไม่กลิ้งล่ะ
อ๋อคือเหมือนเหมือนแทนหมูสับใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะอะไรคุณเมื่อกี้อ่ะทาง
คั่วกลิ้งทำไมเราไม่กลิ้งอ่ะ
มันเหมือนเนื้อสัตว์มากเลยนะฮะสำหรับตัวเต้าหู้ดำเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
มาแล้วค่ะฝั่งนี้ค่ะแกนค่ะตอนนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้กำลังทำอะไรฝั่งนี้กำลังจะตั้งไฟค่ะ <laughs> เปิดอย่างแกรนเลยเนี่ยกำลังจะตั้งไฟแล้วนั่นเองนะคะ อันนี้ไงเป็นไง World Gas ค่ะ แก๊สหมด
โอ้ยไฟแรง
กดสั่งเลย
อ๋อยัง
ยังยังยังกำลังละกำลังละนี่สำหรับใครที่อยากจะแบบว่าทำเมนูต่างๆนะคะ แน่นอนเลยค่ะ
ใช่
ก็สามารถสั่ง World Gas ได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์สอง
ใช่
สองเจ็ดสอง สาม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  มันเองนะจ๊ะ
แก๊สหมดกดสั่ง World Gas
แน่นอนนี่เป็นไงล่ะฝั่งของกุ๊กไก่ตั้งหม้อแล้วนะฝั่งนู้นยังบี้กันอยู่เลย
นี่มาแล้ว ไม่รีบไม่รีบฝั่งเราไม่รีบ
โหอ่ะต้องบอกก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ตลาดโพธารามในช่วงตอนเช้าเลย
ใช่ ใช่เช้ามาก
ซึ่ง ต้องบอกเลยนะคะว่าพ่อแม่พี่น้องก็จะมาจับจ่าย ซื้อของในช่วงตอนเช้ามาเดินตลาดสดกันของกินเยอะมาก
คึกคืน ของกินเยอะมากเมื่อกี้ผมไปเดินดูมาแล้ว
ไปเดินมาสำรวจมาแล้วเหรอมีอะไรบ้างคุณ
ใช่ใช่ ก็มีมีหมูปิ้ง
บอกแล้วใช่ไหมแกนอย่าไปขอเขากิน
มีหมูปิ้ง
เอาเงินพกไปด้วยเนี่ยเห็นไหมเขาไม่ยอมให้กินเพราะเขาคิดว่าคุณน่ะจะมาขอใช่ไหมบอกให้แต่งตัวดีๆ
ไม่เมื่อกี้ เมื่อกี้เดินเดินไปเขาว่าให้ลูกตะกร้อมา
ให้ลูกตะกร้อมา
ใช่
ฝั่งทางด้านนู้นเป็นยังไง
ขอปรืนหน่อยครับขอปรืนหน่อยมาผมช่วยครับผมช่วยครับ
ขอเปิดหน่อยเออ เปิดหรือยังเปิดหรือยังฝั่งนี้
ไฟแรงกลัว
มาละนี่ฝั่งตอนนี้กำลังเคี่ยวในส่วนของหัวกะทิอยู่นั่นเองนะคะกับเจ๊อิมของเรานะจ๊ะแล้วก็กำลังใส่พริกแกงด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่เรากำลังใส่พริกแกงใช่ไหมคะ
ขึ้นขึ้นแล้วครับ อันนี้เดี๋ยวนะฮะอันนี้ติดติดหรือยังฮะติดแล้วฮะ
อ่าอู้ตายแล้ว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 
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอทางนี้ก่อน
นี่ ทำไมพริกแกงมีหลายสีจังเลยอะคะเจ๊อิมค่ะ
มันต้องใส่สีแดงด้วยมันจะ
ทำให้สีสวย
จะสีสวยแล้วอร่อยรสชาติมีรสชาติ
โอ
ครับ
อร่อยม
้
ผมตอนนี้ยังไงยังไงต่อครับพี่ชนิดครับ
าก
คั่วพริกแกงนะคะ เราจะใช้ไฟแรงกันนะคะ
อ่า
เราต้องใช้ไฟอ่อนๆ
ครับ
ต้องใช้ไฟอ่อนๆถ้าใช้ไฟแรงมันจะทำไมคะมันจะไหม้เหรอคะ
อ่า ถ้างั้นใช้ผมไม่ได้ผมคนไฟแรง
หรอคุณมนไฟแรงเหรอ
ครับผมจริงๆผมมีผมมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับคั่วกลิ้งนิดนึงนะฮะ
อ่ะยังไงคะคุณ
จริงๆคั่วกลิ้งนี่คือเป็นอาหารที่คนสมัยก่อนเขาเอาไว้ไว้กินเวลาไปเดินป่า
คุณคั่วกลิ้งเขาคงไม่เอาไว้แบบเอาไว้ทาหน้าหรือไว้ทาผมสระผมหรอกเขาก็ต้องไว้กินเวลาเดินหรือเวลา
เฮ้ยนี่ผม นี่นี่ผมกำลังพูดเรื่องที่มันมีประโยชน์
อ๋อโอเคโอเคโอเคอ่ะ
คุณคุณไม่เชื่อผมเลยใช่ไหมเนี่ย
อ่ะแล้วยังไงเขาเวลาเดินป่าแล้วไงต่อ
อ่า ใช่เพราะว่าแบบว่าคือคือการทำให้แบบว่ามันเป็นคั่วกลิ้งให้มันแห้งเนี่ย
อ่าอ่า มันง่าย
อ่ามันง่ายมันสะดวกแล้วมันเก็บได้นาน
อ๋อกับการเดินทางใช่ไหมคะ
อ่าใช่ ใช่ใช่ครับ
เจ๊อิมเขามีฉายานะอิมเพื่อนอ้ำ
ทำไมครับ
หน้าระไม้คล้ายคุณอ้ำพัชราภานี่คือเจ๊อิมเหมือนคุณอ้ำใช่ไหมส่วนนี้เลยค่ะผู้ช่วยของเจ๊อิมเหมือนคุณเมเฟืองเขาเป็นเพื่อนซีกันนี่เห็นไหมบอกแล้ว
ครับ ไม่แต่ว่าทำทำไปเล่นผมว่า
เมือง ทำไม
คนที่นี่แบบดูไปแล้วทุกคนสวยจริงๆนะ
สวย สวยจริงๆเหมาะมากที่กุ๊กไก่จะมาอยู่จ้ะเห็นไหม
ใช่เมืองเมืองคนสวยจริงๆนั่นไง นั่นไงเข้าทางเลย
แต่ว่าตอนนี้ค่ะ ฝั่งของเจอิมเนี่ยใส่เนื้อไก่ลงไปแล้ว
ครับ อ่า
ทำไมเราใส่ไก่ก่อนเต้าหู้อะคะ
อ๋อต้องใส่ไก่กันลงไปเคี่ยวก่อน
เหรอคะ
ลงไปเคี่ยวก่อน เพราะเต้าหู้เดี๋ยวใส่แล้วลงไปแล้วเดี๋ยวมันจะ
เละ
เละ
อ๋อต้องใส่ไก่ลงไปก่อนถ้าเกิดใส่เต้าหู้ลงไปเลยเนี่ยมันจะไม่เละ
พี่เก่งเกิดเกิดเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าครับทางนี้
ฮะ
เกิดเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าครับ
กำลังจะเกิดความอร่อยขึ้น
โอ้
นี่ไงล่ะไงล่ะ
ยมันมันไม่ธรรมดาจริงๆอ่ะเจ๊สีตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
ไงล่ะ
เติมเกลือกับน้ำปลาค่ะ
เอ้าเราเติมทั้งเกลือทั้งน้ำปลาเลยเหรอคะ
ค่ะรสชาติมันได้ไม่
ทำไมทำไมต้องเติมทั้งเกลือหรือว่าน้ำปลาเพราะมันก็ให้รสเค็มเหมือนกัน
ไม่ เกลือนี่รสชาติจะคง เกลือนี่รสชาติจะคงที่พอน้ำปลานี่จะทำให้หวานหน่อยนึงจ้า
อ่า อ๋อ
น้ำปลามันจะมีความเป็นอูมามิคุณ
อะไรคุณ
ไม่รู้พูดไปงั้นแหละ
พูดไปเรื่อยเปื่อยอุ้ยคุณดูดินี่ดูนะฝั่งนู้นก็ดูหน้าตาหน้าเริ่มมาละเริ่มมาละฝั่งนี้ควันขโมงโฉงเฉง
ดูดีนะ ตอนนี้แบบตอนนี้กินกันไม่ลงเลยอ่ะ
กินกันไม่ลงทำไมอ่ะน่าอร่อยจะตายกินไม่ลงคุณไม่ต้องกินแล้วกัน
มัน หมูหมูยังดิบอยู่
อ๋อแหม
ยัง ยังกินไม่ลงเดี๋ยวรอสุกแป๊บนึงเฮ้ยแต่นี่น่าน่ากินมากแล้วตอนนี้ทั้งสองทั้งสองทีมเลยนะฮะ
ดูพี่ ใช่ นี่เห็นไหมหน้าตาเป็นไง
แหม่เอาแล้ว
ตอนนี้ฝั่งของกุ๊กไก่เนี่ยยังไม่ได้ใส่พระเอกลงไปเลยนะคะนั่นคือเต้าหู้ดำ
ยังไม่ใส่ณเดชน์ลงไปอีกเหรอครับ
พระเอกพระเอก
อ๋อ
ณเดชน์ไม่ต้องใส่ณเดชน์อยู่ในใจฉัน
อ๋อครับผม
เออเป็นไงความร้อนแรงของ World Gas ของเราจะทำให้เมนูอาหารนี่สุกได้เร็วมากยิ่งขึ้นใช่
สุกเร็วมาก แป๊บเดียวเท่านั้น
เห็นไหม
จริงๆแล้วทำอาหารนะคะ ใส่อะไรอร่อยรู้ไหมคะ
ใส่อะไรคะ
ครับ
ใส่ใจค่
เอ
นี่
ะ
อมันได้ตรงนี้นี่แหละ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ผมชอบพี่เก่งมากเลยฮะ
ใส่ใจ อ่าอ่า
พี่เก่งเหมือนเหมือนร้อนแล้วเริ่มวินวีนแล้วอย่างใส่ใส่เพิ่มใส่ใส่ใส่แล้วใส่ใส่ไป
อ่าอ่า ใส่ใส่ปะให้มันเสร็จๆปะ
ใส่ใส่เข้าไป
แต่อร่อยแน่นอนพอทั้งพี่เก่งเดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนี้เจ๊อิมเริ่มมีการชิมละ
อร่อยอยู่แล้ว อ่า
เป็นยังไงคะชิมคำแรกรู้สึกว่าต้องเติมหรืออะไร
อร่อย อร่อย
อร่อยตั้งแต่คำแรกเลยจ้าเออ
เจ๊อิมบอกรู้สึกร้อนนะฮะต้องชิมใหม่
<laughs> ลำดับสุดท้ายล่ะคะ
เอาไม่ต้องสุกมากนะครับ
เพราะว่ามันจะเดี๋ยวใส่ก่อนแล้วมันจะเละค่ะ
เมื่อ
อ๋
เมื่อกี้
จ้า
อ
เมื่อกี้ทางผมพี่เก่งบอกว่าไม่ต้องสุกมากก็ได้
ทำไม เอามีเดียมแร
มีเดียมแร
กึ่งสุกกึ่งดิบหน่อยกำลังจะใส่นี่เลยค่ะเต้าหู้ดำใส่เลยใส่พระเอกลงไปแล้วนะจ๊ะ
ลงไปแล้วนะฮะ
เมื่อไปเจอกับน้องนางเอกที่ชื่อว่าน้องไก่พระเอกดำโอ้ยพี่เก่งจะให้แกนยกแกนยกไม่ไหวค่ะลำพังตัวเองก็ยังพยุงไม่ค่อยได้เลยดูแขนนี่ลมพัด
เฮ้ยเห็นอย่างนี้ผมคนแข็งแรงนะคุณ
จริงเหรอ
จริงครับ
เอาล่ะแกน
โอ้นี่สวยงาม
ตอนนี้นะคะทั้งสองทีมของเราค่ะฝั่งนี้พี่ชานิดพี่เก่งกับเมนูคั่วกลิ้งเต้าหู้ดำเสร็จแล้ว
ครับ อืม ครับ ใช่ เสร็จแล้ว
หน้าตาเป็นไงบ้างคุณที่ไปดูมา
หน้าตาสวยหน้าตาสวยมากเลยครับ
เฮ้ยแกนบ้าป่ะเพิ่งทำงานด้วยกันมาชมเราว่าสวยอ่ะนิสัยไม่ดีเลย
ปิดเบรกเลยปิดเบรกเลยครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิอะไรสวย
เฮ้ยสวยหน้าหน้าตาของอาหารสวยมากเพราะว่ามีการตกแต่งนี่มีการแบบว่า
อ๋อ
decorate นิดนึงอ่าสวยงามเลย
อ่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ Decorate แปลว่าอะไร
เด decorate แปลว่าตกแต่งครับตกแต่งอ่านะฮะ
อ๋ออ๋อโอเคโอเคฝั่งนี้ก็มีการซิเลมูเอตเหมือนกัน
นิดนึงนิดนึง เซเลมูเอตเซเลมูเอตแปลว่าอะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกันพูดมันดูมีแบบภาษาหน่อยนึกออกปะ
เออ อ่า
ฝั่งนี้ก็นี่ค่ะ จัดเตรียมเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะสำหรับเขียวหวาน
อ่า
ใช่ไหมเขียวเขียวหวานเต้าหู้ดำเออ
ใช่เขียวหวานเต้าหู้ดำ อ่า สวยงามสวยงามไม่แพ้กัน
อ่ะ ตอนนี้เนี่ยทั้งสองทีมเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่เดี๋ยวช่วงหน้านะคะกุ๊กไก่กับแกนเดี๋ยวจะมาชิม แล้วก็มาดูกันดีกว่านะคะสำหรับผลการตัดสินของเรา
ใช่ ใช่แล้วก็พ่อแม่พี่น้องชาวโพธารามด้วย
ค่ะที่จะได้มาร่วมชิมกันด้วยเดี๋ยวมาดูนะคะว่าใครที่จะคว้ากันไปนะคะ
อืม ใช่
กับตะหลิวทองคำจากรายการท้าชนก้นครัวค่ะ
เย้ ครับครับ
สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สอง สาม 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 สาม